ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎประจำวันจันทร์ที่ 24 ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 30 นะครับเอาละนะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับนะเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะชาวราศีกรกฎจะมีดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระอาทิตย์นะครับณสัปดาห์นี้ท่านวิ่งเข้ามาอยู่นะครับในราศีมังกรกุมกับดาวพระเสาร์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่แล้วนั่นหมายถึงว่าการเงินการทองของเรามีเกณฑ์นะครับที่จะเกิดจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์หรือคู่ครองในลักษณะต่างๆนะครับบางคนเนี่ยไปดีลงานนู่นนี่นั่นก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จในช่วงของสัปดาห์นี้นะหมายถึงว่าเขามีการตกลงไว้เขาจะจ่ายนู่นจ่ายนี่ในช่วงนี้นะก็ได้รับผลประโยชน์จากค่าตอบแทนในลักษณะต่างๆนี่แหละที่เราไปทำมาก็มีโอกาสที่จะเกิดลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วบางท่าน ในพื้นดวงเนี่ยนะครับมีคู่ค้า คู่สัญญาที่ดีหรือมีคู่ครองที่ดีเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับได้เงินจากคู่ครองนะแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงของเราเองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเสียเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะไม่ได้แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเสียได้เช่นกันนะอันนี้ก็ต้องดูที่พื้นดวงของแต่ละคนนะครับแต่ว่าในพื้นดวงเนี่ยบอกได้เลยว่าดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในเรือนปัตตานีก็ให้เราเองเนี่ยนะถ้ามีแฟนก็ลองอ้อนแฟนหน่อยนะอยากได้อะไรก็มีเกณฑ์ถ้าสำเร็จนะครับถ้ามีคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ลองไปดีลงานกันเจรจางานก็อาจจะได้งานนะครับเป็นก้อนทำอะไรต่างๆด้วยกันนะแล้วก็จะเกิดความสำเร็จได้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดาวเดินดีอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคนะเอาละต่อไปนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็คือดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ สถิตนะครับภูมิปโรก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่มั่นคงที่สุดในรอบ30 ปีนะ เขาเลิกภูมิปโรเนี่ยแล้วมากลับบ้านตัวเองในราศีมังกรเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีคนเป็นโสดคุณก็มีเกณฑ์ที่จะ มีคู่นะถ้าคุณไม่ติดตรงที่ว่าคิดมากหรือมีความวิตกกังวลส่วนใหญ่แล้ว คนที่พระเสาร์เล็งรักส่วนใหญ่มักจะคิดมากเกี่ยวเรื่องคู่ถ้าเกิดปีนี้พระเสาร์เป็นกาลกินีก็ไม่มีเลยไม่เอานะครับแต่ถ้าไม่เป็นกาลกินีก็โอเคนะครับก็สามารถที่จะมีคู่ครองได้แล้วก็เป็นคู่ครองที่ดีด้วยแล้วก็มีเงินมีทองลักษณะต่างๆนะครับสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับแล้วไม่เข้าใจกันอะไรเนี่ยก็ลองปรึกษาหารือลองคุยลองอะไรกันเนี่ยนะครับเพราะว่าดวงดาวก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ให้คุณแล้วก็ไม่มีดาวอะไรมาข้องแวะนะครับในราศีมังกรเท่าไหร่นะก็มีแค่ดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ต้องย้ำไว้นิดนึงสำหรับบางท่าน นะครับที่ อะไรมีคู่สัญญา นะบางท่านเป็นการกินีนะก็ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาจะหวังเรื่องเงินเรื่องทองเช็คดีๆดูดีๆนะครับนะแต่ผมดูแล้วตอนนี้ดาวพระอาทิตย์ก็เสวยแค่โจโลเลิกแค่วันจันทร์ นะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าภูมิปโรแล้วไปจนถึงวันอาทิตย์เลยซึ่งเป็นเรื่องแห่งความมั่นคงเนี่ยถ้าว่าจะเข้าภูมิปโรทั้ง2อันเลยทั้งดาวพระเสาร์และก็ดาวพระอาทิตย์เนี่ยผมมองว่าจะได้รับผลดีมากกว่านะครับในลักษณะต่างๆนะก็ลองคิดลองดูพิจารณาดูแล้วกันนะว่าถ้าเกิดเราเดวเจรจาทำนู่นทำนี่แล้วมันมีโอกาสที่จะได้เนี่ยเราก็ดำเนินแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำแม่งเหมือนจะเสียเนี่ยแสดงให้สันนิษฐานได้เลยว่าเราน่าจะมีปัญหาและอาจจะมีการกินีส่งกระแสถึงในดวงเดิมเรานะครับทำให้มีปัญหา นั่นหมายความว่าเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับนะก็ถือว่าโอเคละผมมองว่าอย่างนี้นะดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนคู่ครองในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยของชาวราศีกรกฎเนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างที่จะดีนะครับอ่ะเอาละนะครับส่วนในเรือนการงานนะตอนนี้นะครับไปอยู่ในเรือนของ อริ อันนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังแล้วนะครับเขาเรียกว่ากรรมะอริแน่นอนนะครับอย่าทำอะไรที่มันประมาทหนึ่งนะ แล้วก็เวลาทำอะไรช่วงวันจันทร์นี้น่าห่วงสุดเพราะว่ายังเข้าพิษนาคอยู่นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วยิ่งวันอาทิตย์เนี่ยเข้านวางปลูกเอกด้วยอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะเอาละเรามาดูกันนะเวลากรรมะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนอรินั่นหมายถึงว่าจะมีเรื่องยุ่งเข้ามาในวิถีชีวิตเรานะขอให้เราตั้งรับดีๆให้พิจารณาดีๆว่าอะไรที่เข้ามาเนี่ยเวลาคิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะต้องอยู่ในเงื่อนไขของเหตุและก็ผลนะครับในลักษณะต่างๆนะกรรมะอริยังหมายถึงว่าเราเองยังมีภาระนะครับหน้าที่นะหรือได้รับการมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ในลักษณะต่างๆให้เราทำนู่นทำนี่นะครับเพราะว่าเขาอาจจะเล็งเห็นความสามารถเราบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็ขอให้ตั้งใจทำเต็มที่นะครับเพราะว่าดาวอังคารเข้าอริเนี่ยจะเป็นการส่งเสริมนะครับให้ตัวเราเองเนี่ยฮึกเหิมจะต่างจากตอนอังคารเข้ามรณะนะ ไม่เหมือนกันตอนเข้ามรณะเนี่ยอันนี้เสียเลยแต่เข้าอริเนี่ยยังพอที่จะขยันทำนู่นทำนี่และให้ตัวเองเนี่ยประสบผลสำเร็จได้นะก็ถ้าเรามองในมุมดีเนี่ยก็ถือว่าการขยันขันแข็งเนี่ยจะนำพามาซึ่งความสำเร็จในลักษณะต่างๆได้นะจะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่าถามว่ามันเสียมากไหมเสียตรงที่บางครั้งอาจจะหัวร้อนง่ายเกินไปเท่านั้นเองนะถ้าเราไม่หัวร้อนง่ายเกินไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคือมันจะเป็นจิตใจที่ฮึกเหิมแค่นั้นเองนะครับแล้วเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะอริเนี่ยนะครับ บางท่านนะมีเรื่องของหนี้สินหรืออะไรเงี้ยก็ เครียดพอสมควรนะในช่วงของสัปดาห์นี้นะยังไงก็วางแผนเกี่ยวเรื่องของเจ้าหนี้ลูกหนี้อะไรกันก็ดีๆนะเพราะว่ามันมีเรื่องที่กังวลอยู่ได้เหมือนกันนะเวลากัมมะอริเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของตรงนี้อยู่นะครับเอาละนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังแล้วกันนะแล้วก็ถ้ามีงานอะไรที่เข้ามารู้สึกว่ามันเหนื่อยนะครับเราก็ อาจจะพักผ่อนนะแต่เราว่าอย่าน้อยใจหรืออย่าท้อใจอะไรนะมันเป็นแค่ช่วงดวงดาวที่เข้ามาที่ทำให้เรารู้สึกยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเพียงแต่ว่ามีดาวเยอะเกินไปนะเดี๋ยวพระพุธมาเดี๋ยวพระศุกร์มาเข้าไปอยู่ในเรือนอริ มากมายไปหมดเลยนะบางทีอาจจะทำให้เราเองเนี่ยรู้สึก ตะบะแตกแต่ถ้าเกิดเราผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยเขาเรียกว่า จุดเปลี่ยนแห่งความร่ำรวยได้เลยนะครับเราสามารถที่จะพลิกนะครับวิกฤตเป็นโอกาสใช้โอกาสตรงเนี้ยนะครับมองหาช่องทางมองหาโอกาสในลักษณะต่างๆนะเพื่อพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสได้นะครับก็ถือว่ายังเป็นจุดที่สัปดาห์นี้ยังค่อนข้างที่จะ เหน็ดเหนื่อยนะ ยังต้องค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ต้องมีสติมากๆหาโอกาสฝึกสมาธิฝึกจิตแล้วก็มองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยว่า เดี๋ยวก็ผ่านไปนะถ้ามีเรื่องแย่ๆเข้ามานะก็บอกเดี๋ยวก็ผ่านไปนะเราบางครั้งเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยแล้วท้อแท้นะครับก็ให้มองว่ายังมีคนที่ลำบากกว่าเรานะครับเขายังอยู่ได้เลยนะครับนะแล้วเราเองทำไมจะผ่านไปไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็เอากำลังใจช่วยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับนะเกี่ยวเรื่องของการงานนะเอาละนะครับแล้วก็พยายามอย่าไปมีเรื่องมีราวอะไรใครนะถ้ามีเรื่องมีราวใครในช่วงนี้ค่อนข้างจะเสียเปรียบแหละนะครับเพราะว่ากรรมะอริเนี่ยก็ถือว่ามีศัตรูเยอะถ้าไปมีเรื่องมีราวอะไรนะส่วนเรื่องของต้องระมัดระวังนะครับก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยอันเนี้ยไปมรณะไม่มีปัญหาแต่ที่มีปัญหาคือ ดาวเจ้าเรือน สุภะเนี่ย ตกมรณะก็จะเป็นในช่วงที่ของเราเองเนี่ยต้องพิสูจน์บางสิ่งบางอย่างเยอะพอสมควรแหละนะแล้วก็ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างค่อนข้างจะเร็วนะแล้วก็อาจจะผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชานะให้ระมัดระวังไว้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าดวงแคล้วคลาดแหละผมดูแล้วเนี่ยดาวเจ้าเรือนวินาศก็ตกอริเห็นไหมดาวเจ้าเรือนมรณะก็ โทษทีดาวเจ้าเรือนอริก็ไปตกมรณะก็เป็นดวงแคล้วคลาดแหละถ้าเรามีสติก็ผมดูแล้วก็สามารถผ่านไปได้นะครับไม่ได้มีอะไรนะเพราะดูแล้วการเงินอย่างน้อยเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินดีดาวเจ้าเรือนคู่ครองดีก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะนะครับก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งผมเกตุแก้วฮินดูทอรัสสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตกแต่งบ้านตกแต่งโรงแรมนะฮะก็สามารถติดต่อไปที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ 062 947 4428 นะครับผมครับสวัสดีครับ